ในยุคสงครามระหว่างประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น กองกำลังของญี่ปุ่นกำลังยกทัพเข้ามาในเกาหลีเพื่อเข้ายึดครองโดยกำลังพลนับแสนนายทำให้เกาหลีต้องเกณฑ์ทหารเข้ามาประจำการในการสู้ศึก แต่ทหารที่มีอยู่ก็ไม่มากพอจนทำให้ต้องออกกฎเพื่อให้แต่ละครอบครัวที่มีผู้ชายให้เข้ารับใช้ชาติเข้ามาเป็นทหารต่อสู้กับทัพญี่ปุ่น เบื่อไหมเวลาฟังเพลงเพลินๆแต่โฆษณามาขัดจังหวะแอดขอได้นำ YouTube Premium ราคา สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม วี ไอ ยู Premium อีกหนึ่งเดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เพื่อใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วยปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วสามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลยมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามากวนใจได้อีกต่อไปท่านไหนที่สนใจและจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค นะครับทำให้ลูกชายของพวกมีเงินที่ไม่ต้องการส่งลูกของตัวเองต้องไปเสี่ยงเป็นทหารและนั้นก็ทำให้พวกเขาใช้เงินเพื่อแก้ปัญหา คนรวยจ้างคนจนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ทางทหารเป็นที่แพร่หลายในยุคสมัยอย่างมากกลุ่มชายยากจนจะต้องเสี่ยงชีวิตเพียงเพราะเงินเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวเสี่ยงแค่ไหนพวกเขาก็ต้องทำเพราะนี่คืออาชีพของพวกเขานั่นเองโดยในยุคสมัยนั้นเรียกกลุ่มนี้ว่าทหารตัวแทน ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ในเขตพรมแดนจีนและเกาหลีโทอูเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ตัดสินใจจะเข้าร่วมทำอาชีพทหารตัวแทนเพราะเงินที่ได้มามันคุ้มที่จะเสี่ยงกับมันโดยเขาและพรรคพวกวันนี้ถูกส่งไปทำภารกิจที่เสี่ยงตายแทนพวกทหารคนของโทอูแต่ละคนมาจากบ้านที่ยากจนไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพื่อหาเงินได้แล้วมีแต่อาชีพนี้ที่พวกเขาจะหาเงินได้มากที่สุดโดยโทอูจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มทหารตัวแทน วันนี้พวกเขาได้รับหน้าที่ในการปราบพวกคนเถื่อนหยูเจินพวกโทอูได้ซุ่มโจมตีขบวนของพวกหยูเจินโทอูจึงสั่งให้ก๊กซูเตรียมพร้อมธนูพวกเขาจะเปิดฉากด้วยการถล่มด้วยลูกธนูแล้วเข้าโจมตีปิดเกมในการสู้ระยะประชิดตัวและก็ถึงเวลาในการโจมตีก๊กซูและพรรคพวกจัดการยิงธนูเก็บพวกมันให้ได้มากที่สุดโทอูจึงสั่งให้โจมตีต่อสู้ระยะประชิดโดยพวกโทอูที่ต้องต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองพวกเขาจึงต้องทำทุกทางเพื่อฆ่าศัตรูให้ได้มากที่สุดจนโทอูกำลังจะฆ่าคนเถื่อนคนหนึ่งคนเถื่อนกลับบอกกับเขาไปว่าเขาเป็นคนโชซอนเขาก็เหมือนกับโทอูที่ยอมขายชีวิตเพื่อแลกกับเงินเขาจึงชวนให้โทอูเข้าร่วมกับพวกหยูเจินพวกมันให้ค่าตอบแทนเป็นอย่างดีแต่โทอูก็ไม่สนใจเขาจัดการตีจนชายคนนี้สลบทันที หลังจากพวกโทอูจัดการคนเถื่อนพวกนี้ได้เสร็จแล้ว พวกทหารก็เข้ามานับศพพวกคนเถื่อนพวกนี้ ทั้งหมดก็เพื่อผลงานของตัวเอง โทอูต้องเสียคนไปหลายคนก็เพื่ออาชีพทหารตัวแทน ส่วนพวกทหารก็ได้ผลประโยชน์ตัวเองไป พวกโทอูถูกแบ่งชั้นของทหารอยู่ชั้นล่างสุด ไม่มีสิทธิ์ในการกินของดีๆ ไม่มีสิทธิ์ในการร่วมกินร่วมดื่มกับพวกทหารแต่อย่างใด ทำให้บางคนก็เริ่มรู้สึกไม่ชอบสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่นี้เลย โดยพวกทหารตัวแทนเป็นทั้งอาชีพของพวกเขา และเป็นกฎของทางกษัตริย์ ที่ตอนนี้อยู่ในช่วงสงครามกับทัพญี่ปุ่น จึงให้ทุกครอบครัวส่งผู้ชายเข้าร่วมรบเป็นกองกำลังทหารตัวแทน พวกคนรวยก็ไม่ต้องการให้ลูกหลานตัวเองต้องมาเป็นทหาร ก็จ้างคนจนที่ไม่มีทางเลือกอะไรแล้ว เข้ามาเป็นทหารตัวแทน พวกโทอูถูกเอาเปรียบทุกอย่างจากพวกทหาร แต่นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง พวกโทอูจะต้องคอยติดตามกองทัพเกาหลีไปทุกศึก จนถึงเวลาที่สงครามที่แท้จริงได้เกิดขึ้น ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ญี่ปุ่นได้บุกยึดเกาหลีด้วยกองทัพ สองแสน นาย กษัตริย์เกาหลีจึงต้องรีบประชุมอย่างเร่งด่วน พวกขุนนางต่างเห็นว่าความปลอดภัยของกษัตริย์คือสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ ถ้าไม่มีกษัตริย์บ้านเมืองก็คงมีแต่ความวุ่นวายเป็นแน่ แต่ด้วยกษัตริย์ก็กลัวตายเป็นอย่างมาก เขาจะไม่ขอตายอยู่ที่นี่แน่ ถ้าต้องตายเขาขอตายที่จีนแผ่นดินใหญ่ซะดีกว่า โดยที่เกาหลีและจีนมีความเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน กษัตริย์เกาหลีจึงขอกำลังเสริมจากจักรพรรดิหมิง เพื่อมาช่วยพวกเขารบกับพวกญี่ปุ่น แต่เสนาฝ่ายซ้ายกลับไม่ต้องการให้ทำแบบนั้น อย่างน้อยพวกเขาก็ควรรบด้วยตัวเองก่อน ก่อนที่จะขอกำลังเสริม เพื่อไม่ให้จีนแผ่นดินใหญ่มองว่าพวกเกาหลีอ่อนแอ จนไม่สามารถยืนด้วยตัวเองได้ ภายภาคหน้าเกาหลีอาจจะมีภัยจากการกระทำเช่นนี้ก็เป็นได้ กษัตริย์เกาหลีกลับเห็นด้วยกับเสนาฝ่ายซ้าย ฉะนั้นต้องมีคนอยู่เบื้องหลังเพื่อจัดการทำสงครามกับพวกญี่ปุ่น แต่ไม่ใช่กษัตริย์เกาหลีคนนี้อย่างแน่นอน โดยกษัตริย์เกาหลีจะไปที่หลบซ่อนตัวเพื่อเอาชีวิตตัวเองให้รอดที่ประเทศจีน และจะแต่งตั้งลูกชายของเขาขึ้นมาเป็นกษัตริย์ดูแลบ้านเมืองที่นี่ มันก็เหมือนส่งลูกตัวเองไปตายชัดๆ โดยความที่กษัตริย์เกาหลีคนนี้ไม่ได้สนใจหรือว่าใครจะตาย ขอแค่ตัวเองรอดชีวิตก็พอ เลยนั้นก็ทำให้องค์ชายกวังแฮได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ ด้วยอายุขององค์ชายแค่ สิบแปด ปี ไม่มีประสบการณ์ในการออกศึก ไม่มีประสบการณ์ในการปกครองบ้านเมือง และยังกลัวตายไม่แพ้กับพ่อของตัวเอง เขาจึงกลัวและขอร้องอย่าทำแบบนี้กับเขาเลย พ่อจึงบอกกับลูกชายไปว่า เอาเอกสารฉบับนี้ไปยังเมืองคังกะเย ไปมอบให้กับท่านแม่ทัพชิน เขาจะรับใช้องค์ชายดั่งกษัตริย์ พ่อจึงสั่งให้ลูกชายรวบรวมกำลังกับแม่ทัพชิน เพื่อทำสงครามกับพวกญี่ปุ่น นั่นคือหน้าที่ขององค์ชาย องค์ชายกลับรู้สึกกลัวกับภารกิจที่เขาไม่อาจจะทำได้ แต่พ่อก็ไม่ได้สนใจ องค์ชายต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดด้วยองค์ชายกวังแฮเป็นเด็กที่อ่อนแอเป็นเด็กขี้แยไม่มีการเป็นผู้นำ พวกขุนนางจึงไม่ได้สนใจจะนับถือเขาเป็นกษัตริย์หากกษัตริย์เกาหลีได้สวรรคตไปพวกขุนนางพวกนี้ไม่มีทางนับถือเขาแน่แต่ด้วยหน้าที่ที่พวกเสนาบดีฝ่ายซ้ายจึงต้องให้องค์ชายไปยังเมืองคังกะเยให้ได้ แล้วการเดินทางของกษัตริย์เกาหลีก็ทำให้ประชาชนไม่พอใจเป็นอย่างมากเหมือนกษัตริย์ที่พวกเขาเคารพรักกำลังทิ้งให้พวกชาวบ้านต้องมาตายในเมืองแห่งนี้ชาวบ้านจึงเกิดการลุกขึ้นขัดขวางไม่ให้ขบวนของกษัตริย์ออกไปจากที่นี่ โดยมีกลุ่มของทหารตัวแทนกลุ่มของโทอูเป็นคนอารักขาองค์ชายกวังแฮชาวบ้านขัดขวางทุกวิถีทางจนทหารต้องใช้กำลังฆ่าพวกชาวบ้านเพื่อให้พากษัตริย์หนีไปจากที่นี่ได้แต่ก็ถึงเวลาที่กษัตริย์เกาหลีและองค์ชายต้องแยกทางกันผู้เป็นพ่อเดินทางไปยังประเทศจีนสถานที่ที่ปลอดภัยปล่อยให้ลูกชายดูแลบ้านเมืองแทนในยามศึกสงครามเช่นนี้ และหน้าที่ขององค์ชายต้องเดินทางไปยังเมืองคังกะเยความเสี่ยงที่มีมากเพราะระหว่างทางอาจจะต้องเจอกับพวกญี่ปุ่นที่กำลังไล่ล่าชาวเกาหลีไปทุกที่ โดยขบวนเดินทางในครั้งนี้จะมีทั้งเสนาฝ่ายซ้ายนายทหารและนางกำนันรับใช้และกลุ่มของทหารตัวแทนอย่างกลุ่มของโทอูสมาชิกในกลุ่มของโทอูอย่างก๊กซูเขากลับไม่เห็นด้วยที่จะทำภารกิจแบบนี้พวกเขาสมัครมาไม่ได้มาเพื่อป้องกันคนสำคัญอย่างนี้ก๊กซูจึงชวนเพื่อนของเขาหนีไปจากที่นี่แต่การหนีทหารแบบนี้ถ้าโดนจับได้โทษถึงขั้นประหารชีวิตทุกคนไม่มีทางเลือกจะต้องตามองค์ชายไปโทอูจึงสั่งให้ซอโดนให้เขารีบกลับไปยังหมู่บ้านรวบรวมครอบครัวของทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของพวกเขาแล้วให้ทุกคนรีบหนีไปโดยให้หนีตามขบวนของกษัตริย์เกาหลีไปยังจีนแผ่นดินใหญ่นั่นคือทางที่ปลอดภัยมากที่สุดนี่คือหน้าที่ของซอโดนนายทหารจึงสั่งให้พวกโทอูได้รับรู้หน้าที่ของตนเองพวกโทอูจะได้รับหน้าที่สำคัญในการปกป้ององค์รัชทายาทแต่โทอูก็มีเรื่องจะขอร้องเรื่องค่าตอบแทนในอีกหนึ่งเดือนที่การรับใช้ของพวกเขาจะหมดลงพวกเขาขอกลับไปดูแลครอบครัวของพวกเขาเองไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสงครามพวกนี้อีกต่อไป เสนาฝ่ายซ้ายจึงมีข้อเสนอดีให้กับพวกโทอูถ้าพวกโทอูพาองค์ชายไปถึงเมืองคังกะเยได้อย่างปลอดภัยพวกโทอูจะถูกเลือกให้เขาเป็นทหารอย่างแท้จริงไม่ต้องเป็นทหารตัวแทนอีกต่อไปการรับราชการเป็นทหารมีอยู่มีกินมีเงินเดือนให้ใช้ให้พวกเขาสามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายและนั้นก็ทำให้พวกโทอูที่ต้องการมาโดยตลอดทำให้พวกโทอูได้ตอบตกลงทันทีและการเดินทางก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตัดฉากมายังกองทัพของญี่ปุ่นที่ตอนนี้พวกเขากำลังตามไล่ล่ากษัตริย์ของเกาหลีจนพวกญี่ปุ่นสามารถจับตัวลูกชายอีกคนของกษัตริย์เกาหลีได้ เขาคือพี่ชายขององค์ชายกวังแฮเขามีชื่อว่าอิมแฮ อิมแฮบอกว่าพ่อของเขาได้หนีไปจากประเทศนี้แล้วและทิ้งประชาชนเกาหลีเพื่อเอาตัวเองรอดส่วนตัวของเขาเองก็ไม่ได้มีอำนาจในประเทศนี้ทั้งนั้นถึงเขาจะเป็นลูกชายคนโตก็ตามพ่อของเขาได้ยกบัลลังก์นี้ให้กับน้องชายของเขาไปหมดแล้วถ้าต้องการจะฆ่ากษัตริย์ในตอนนี้ก็ต้องเป็นองค์ชายกวังแฮกษัตริย์องค์ใหม่ส่วนตัวของอิมแฮเองไม่ต้องการที่จะตายเขาจึงขอร้องให้ปล่อยตัวเขาไปแม่ทัพญี่ปุ่นจึงสั่งตามไล่ล่าองค์ชายกวังแฮด้วยด่วนเพื่อจะเข้ายึดประเทศนี้ได้สักทีตัดฉากไปยังกลุ่มขององค์ชายโดยความอ่อนแอขององค์ชายไม่มีภาวะเป็นผู้นำทำให้ก๊กซูยังรู้สึกไม่ต้องการที่จะรบเพื่อองค์ชายคนนี้เลย ระหว่างพักตั้งแคมป์องค์ชายก็ต้องเรียนเป็นหนอนหนังสือนั่นคือสิ่งที่องค์ชายถนัดมากที่สุดจนมีแสงจากลูกไฟพุ่งเข้ามาหาพวกเขาที่อยู่ในแคมป์นี่คือธนูไฟพวกเขาถูกซุ่มโจมตีก๊กซูจึงรีบตอบโต้อย่างหนักไม่เห็นตัวของศัตรูพวกมันซ่อนตัวอยู่ในเงามืดโทอูจึงต้องรีบเข้าไปช่วยองค์ชายที่กำลังเก็บหนังสือโดยไม่ได้สนใจความปลอดภัยของตัวเองเลยโทอูจึงพยายามดึงองค์ชายออกมาจากเต็นท์จนการโจมตีของพวกเขาก็ได้จบลงไม่เห็นหน้าศัตรูไม่มีการโจมตีระยะประชิดตัว จนเช้าวันต่อมาการสูญเสียในครั้งนี้มีมากกว่าครึ่งของคนเดินทางทั้งหมดดูจากลูกธนูแล้วนี่ไม่ใช่ของพวกญี่ปุ่นใช้กันแล้วไม่ใช่ของพวกโจรอีกด้วยแล้วมันจะเป็นของใครกันแน่เป็นสิ่งที่พวกโทอูยังสงสัยกันอยู่โทอูจึงถูกเรียกตัวไปหาองค์ชาย องค์ชายที่เสียหนังสือเรียนที่ตัวเองรักไปเขาก็โกรธโทอูที่เมื่อคืนไม่ให้องค์ชายเก็บหนังสือของตัวเองเขาจึงบอกว่าองค์ชายรักหนังสือพวกนี้มากกว่าชีวิตของตัวเองด้วยซ้ำด้วยความโกรธจึงตบหน้าโทอูไปโทอูก็ยังไม่เข้าใจว่าหนังสือจะสำคัญอะไรมากกว่าชีวิตของตัวเองโทอูจึงบอกว่าหนังสือพวกนี้เดี๋ยวก็หาใหม่ได้แต่ชีวิตขององค์ชายมีเพียงชีวิตเดียวไม่มีอะไรมาทดแทนได้ นางรับใช้ที่มีชื่อว่าดักยีจึงเข้ามาห้ามองค์ชายเอาไว้ให้องค์ชายได้เข้าใจว่า โทอูเขาพยายามที่จะช่วยองค์ชายไม่มีจุดประสงค์ร้ายแต่อย่างใดทั้งนั้นทำให้องค์ชายเขาได้ใจเย็นลงพวกเสนาจึงรู้สึกกลัวกับการโจมตีเมื่อคืนพวกเขาต้องตายไปกว่าครึ่งหนึ่งจึงถามกับองค์ชายไปว่าพวกเขาควรเดินทางต่อหรือไม่ โทอูจึงพูดแย้งขึ้นมาว่าตอนนี้พวกเขาเหมือนกับปลาที่อยู่ในถังไม่อาจจะหนีไปไหนได้ถ้าไม่อยากจะตายไม่ควรเดินทางในเส้นทางปกติทั่วไปโทอูจึงแนะนำให้เดินทางขึ้นภูเขาไม่ให้พวกญี่ปุ่นสามารถดักซุ่มโจมตีพวกเขาได้นั่นคือทางลอดที่ถึงเมืองคังคะเย และนั่นก็ทำให้องค์ชายเห็นด้วยพวกเขาจะเดินทางขึ้นเขาแต่การเดินทางก็ต้องยากลำบากเพราะพวกเขาต้องแบกเกี้ยวขององค์ชายขึ้นเขาด้วยทางที่ไม่ดีและทางก็ลาดชันอีกด้วยการเดินทางก็ยิ่งช้าลงไปเป็นอย่างมากแบบนี้ก็อาจจะทำให้พวกญี่ปุ่นตามพวกเขามาทัน คนของโทอูก็มองว่าเกี้ยวขององค์ชายกำลังจะฆ่าพวกเขาแต่ด้วยที่พวกเขาต้องการจะเข้ามาเป็นทหารจึงต้องทำภารกิจนี้ให้มาสำเร็จพวกเขาจึงต้องทำต่อไปถึงเกี้ยวจะทับพวกเขาตายก็ตามแล้วคนเถื่อนคนนี้คนที่โทอูจับเขาเข้ามาร่วมกลุ่มของพวกโทอูเข้ามารับใช้พวกเขาเขาจึงบอกว่าพวกเจ้ามันโง่ทั้งไร้เดียงสาพวกขุนนางพวกนี้ไม่มีทางทำตามสัญญาอย่างแน่นอนเขาจึงเสนอให้ข้ามพรมแดนไปยูเจิ้นกับเขาแล้วทุกคนจะสบายนั่นคือทางเลือกที่ดีที่สุดหรืออีกทางหนึ่งก็คือจับตัวองค์ชายให้กับพวกญี่ปุ่นแล้วเข้าร่วมกับพวกมันเพื่อความอยู่รอดของตัวเองโทอูจึงสั่งให้เงียบห้ามพูดเรื่องนี้ด้วยเด็ดขาดส่วนองค์ชายก็กังวลเรื่องคณะการเดินทางของตนเองกับจุดประสงค์การเดินทางในครั้งนี้มันจะช่วยให้เกาหลีรอดพ้นจากสงครามได้จริงไหมภาระที่องค์ชายต้องแบกรับโดยที่ตัวเองไม่มีการวางแผนไม่รู้เรื่องศึกสงครามอะไรเลยดักยีจึงปลอบให้องค์ชายได้ใจเย็นลงภารกิจในครั้งนี้จะพิสูจน์ตัวองค์ชายอย่างแท้จริงและเธอก็เชื่อว่าองค์ชายต้องทำได้อย่างแน่นอน วันต่อมาการเดินทางที่กำลังล่าช้าลงไปเป็นอย่างมากเพียงเพราะเกี้ยวขององค์ชายทำให้พวกโทอูเริ่มจะไม่ไหวแล้วโทอูไม่อาจจะเห็นคนของตัวเองต้องมาตายเพราะสิ่งนี้เขาจึงได้ตัดสินใจพังเกี้ยวนี้ทิ้งซะนายกองเห็นอย่างนั้นจึงชักดาบเข้าเล่นงานโทอูแต่โทอูก็ชักดาบก่อนการกระทำของโทอูนายกองมองว่านี่คือกบฏโทอูจึงบอกว่าเกี้ยวตัวนี้จะทำให้พวกเขาต้องมาตายการเดินทางได้ช้าแบบนี้ศัตรูอาจจะตามพวกเขามาทันก็ได้องค์ชายก็เห็นด้วยองค์ชายก็ไม่ต้องการที่นั่งเพราะองค์ชายก็ไม่ชอบนั่งเหมือนกันครั้งนี้โทอูเขาทำถูกแล้วการเดินทางจะต้องดำเนินต่อไปการเดินทางที่แสนยากลำบากทุกคนต่างเหนื่อยล้าเพราะต้องเดินทางผ่านเขาหลายลูกจนมีทหารคนหนึ่งได้หนีจากคณะเดินทางขององค์ชายและก็ต้องมาซวยเพราะบังเอิญมาเจอกับกองทัพของญี่ปุ่นเขาจึงโดนพวกมันจับตัวได้เขาพยายามร้องขอชีวิตและบอกกับพวกมันไปว่าเขาจะเป็นคนนำทางไปหาองค์ชายเพื่อแลกกับการปล่อยตัวของเขาไป และการโจมตีเมื่อคืนก็ไม่ได้เป็นฝีมือของพวกญี่ปุ่นพวกนี้อีกด้วยพวกเขาไม่มีการใช้หัวลูกธนูแบบนี้และการตามจับตัวขององค์ชายจึงต้องรีบเร่งมือเพราะแม่ทัพญี่ปุ่นต้องการจับเป็นไม่ต้องการให้องค์ชายต้องมาตายซะก่อนส่วนคณะเดินทางขององค์ชายที่ยังเดินทางไม่หยุดกลับมีอะไรที่ผิดปกติที่โทอูรับรู้ได้เขาจึงสั่งให้ก๊กซูยิงธนูเข้าไปยังสิ่งที่ต้องสงสัยและลูกธนูของพวกมันก็พุ่งเข้ามาโจมตีพวกเขาฆ่าทุกคนในคณะเดินทางไปหลายคนพวกมันเข้าโจมตีพวกโทอูจึงต้องเข้าต่อสู้องค์ชายที่ตอนนี้พยายามจะวิ่งหนีพวกมันโชคดีที่โทอูวิ่งตามมาช่วยได้ทันแต่องค์ชายกลับชักดาบฟันโดยไม่ดูเลยว่าศัตรูที่ตามองค์ชายมาได้ตายไปแล้วโทอูจึงบอกว่าถ้าองค์ชายต้องการจะฆ่าศัตรูก็ต้องมองศัตรูก่อนลงมือหลังจากนั้นก็ไม่ต้องมีการลังเลใดๆจะอยู่หรือตายก็ขึ้นอยู่เสี้ยววินาทีนั้นแล้วพวกมันอีกคนก็พุ่งเข้าโจมตีโทอู โทอูที่ตอนนี้กำลังเสียท่าเขาตะโกนให้องค์ชายแทงมันแต่องค์ชายกลับเกิดกลัวขึ้นมาไม่กล้าที่ฆ่าคนโชคอย่างดีที่โทอูยังสามารถจัดการมันได้เขาจึงรอดตายไปได้ทุกคนที่รอดตายต่างสงสัยว่าพวกมันทำไมตามพวกเขามาถูกมาถึงที่นี่ได้ยังไงโทอูจึงบอกว่าในขณะเดินทางนี้มีคนเป็นสายลับโทอูสงสัยมานานแล้วเขาจึงสั่งให้คนเถื่อนคนนี้ไปสังเกตการอยู่ท้ายคณะเดินทางและคนเถื่อนคนนี้ก็ได้บอกว่าเขาได้ตามดูอยู่ห่างๆและได้เห็นคนที่ทิ้งสัญลักษณ์ให้กับมือสังหารพวกนี้สายลับคนนี้จะผูกเครื่องหมายไว้ที่กิ่งไม้และนี่ก็คือหลักฐานของสายลับคนนั้นพัดของพวกขุนนางและนางก็ได้รู้ว่าใครคือสายลับขุนนางใกล้ชิดองค์ชายเขาคือสายลับเขาจึงพยายามที่จะวิ่งหลบหนีแต่ก็ไม่อาจจะหนีไปได้เขาถูกจับและโดนซ้อมอย่างหนักองค์ชายต้องการรู้ว่าเขาทำงานให้กับใครแล้วเขาก็ยอมบอกความจริงทั้งหมดว่าคนที่อยู่เบื้องหลังในการส่งมือสังหารครั้งนี้นั่นก็คือกษัตริย์เกาหลีพ่อขององค์ชายนั่นเององค์ชายได้ยินอย่างนั้นเขาก็ตกใจเขาจึงอยากจะรู้ว่าทำไมพ่อถึงทำกับลูกแบบนี้ทำไมอยากจะให้ลูกตัวเองล้มเหลวในภารกิจครั้งนี้สายลับจึงเล่าทุกอย่างที่เขารู้ให้กับองค์ชายได้ฟังแม่ขององค์ชายได้ตายตอนที่คลอดองค์ชายและแม่ที่แท้จริงขององค์ชายนั้นก็คือคนที่อยู่ในครัวคอยทำอาหารให้กับกษัตริย์พระราชาชอบพอกับเธอเลยได้กำเนิดองค์ชายอิมแฮและองค์ชายกวังแฮแต่ตอนคลอดองค์ชายกวังแฮเธอได้เสียชีวิตและนั้นก็ทำให้พระราชาไม่ชอบองค์ชายกวังแฮเพราะลูกชายคนนี้ทำให้ภรรยาที่รักของเขาต้องมาตายทุกครั้งพระราชาเห็นองค์ชายพระราชาจะมองเห็นตนเองเพราะตัวพระราชาเองก็ไม่ได้เป็นโอรสที่ชอบธรรมพระราชาจึงไม่ต้องการให้องค์ชายที่ไร้ซึ่งหัวนอนปลายเท้าต้องสืบทอดบัลลังก์ต่อจากเขาได้ และการที่องค์ชายกวังแฮขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนตนในช่วงเวลานี้ก็เพื่อให้องค์ชายกวังแฮถูกฆ่าตายโดยฝีมือของพวกญี่ปุ่นองค์ชายเสียใจที่พ่อของตัวเองคิดร้ายกับตนแบบนี้องค์ชายที่โกรธเป็นอย่างมากเขาจึงพลั้งมือฆ่าสายลับคนนี้ตายด้วยมือของเขาเองนี่คือศพแรกขององค์ชายองค์ชายที่ไร้จุดหมายมีแต่ความสิ้นหวังพ่อของตัวเองก็จ้องแต่เอาชีวิตขององค์ชายการรับรู้ความจริงในครั้งนี้มันช่างเจ็บปวดไม่อย่างมากแต่การเดินทางก็ต้องดำเนินต่อไปการเดินทางในเส้นทางที่ยาวนานทำให้คนเจ็บของโทโอเริ่มจะไม่ไหวแล้วเขาจะไม่ขอเดินทางต่อเขาขอตายอยู่ที่นี่ไม่ต้องการทรมานอีกต่อไป โกกสูที่หมดความอดทนที่ไม่ต้องการเดินทางร่วมคณะขององค์ชายอีกต่อไปแล้วเขายอมตายเพื่อสู้กับทหารญี่ปุ่นแต่ยังไม่ขอตายเพื่อปกป้ององค์ชายคนนี้โทอูจึงบอกว่านี่คือหนทางเดียวที่ทำให้ทุกคนสบายถ้าทำภารกิจนี้เสร็จจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไป แต่ดูเหมือนว่ากกซูเขาจะไม่สนใจเรื่องนั้นแล้วยังไงกกซูก็จะขอแยกทางไปคนละทางไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับองค์ชายอีกต่อไปการเดินทางที่แสนยากลำบากอาหารก็แทบจะไม่เหลือแล้วตอนนี้พวกเขากำลังจะอดตายกันอยู่แล้วองค์ชายที่กำลังสิ้นหวังและคิดสั้นจะกระโดดหน้าผาฆ่าตัวเองตายแต่โทอูก็เข้ามาห้ามเอาไว้ทันองค์ชายไม่ต้องการที่จะเป็นกษัตริย์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาจึงไม่สามารถอยู่แบบสิ้นหวังแบบนี้ได้โทอูก็พยายามพูดให้องค์ชายได้เข้าใจเรื่องการเป็นกษัตริย์ตอนนี้ประชาชนไม่มีกษัตริย์คอยดูแลพวกเขาแล้วพระราชาก็หนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่เมืองจีนตอนนี้ก็เหลือแค่องค์ชายเท่านั้นที่คอยดูแลคนเกาหลีทุกคนให้ปลอดภัยขณะนั้นเองกกซูก็เข้ามาล็อกตัวขององค์ชายกกซูเขามีแผนจะจัดการกับองค์ชายแล้วไปเข้าร่วมกับพวกญี่ปุ่นนี่คือแผนเอาตัวรอดที่ดีที่สุดในตอนนี้องค์ชายจึงบอกให้กกซูลงมือได้เลยเขาพร้อมที่ตายแล้วแต่สุดท้ายกกซูก็ไม่อาจจะฆ่าองค์ชายลงไปได้ รุ่งเช้าการเดินทางก็ใกล้เข้าเมืองคังกะเยทุกทีแล้วแต่แล้วก็ต้องทำให้ทุกคนต้องตกใจนี่คือศพของพวกชาวเกาหลีที่ถูกทหารญี่ปุ่นฆ่าทิ้งทั้งเด็กผู้หญิงคนแก่พวกมันก็ไม่เว้นและสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นถูกศพถูกพวกมันตัดจมูกเพื่อจะได้นับศพที่พวกมันได้ฆ่าตายไปจนพวกองค์ชายเดินผ่านทุ่งหญ้าแต่ก็ต้องโดนพวกมือสังหารบุกเข้าโจมตีธนูถูกยิงใส่พวกเขาไม่ยั้งและฆ่าคนสนิทขององค์ชายไปหลายคน โทอูพยายามปกป้ององค์ชายในตอนนี้พวกโทอูกำลังเสียเปรียบในการต่อสู้แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นและนี่ก็คือทหารของญี่ปุ่นพวกมันเข้าเล่นงานมือสังหารโอกาสนี้โทอูจึงสั่งให้องค์ชายหนีไปเขาจะรอพวกญี่ปุ่นตามเขาไปเอง และโทอูก็มาถึงทางตันถ้าไม่กระโดดก็ตายเขาจึงตัดสินใจกระโดดลงไปยังน้ำด้านล่างโชคอย่างดีที่โทอูรอดชีวิตมาได้เขากลับมาหาองค์ชายตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วแล้วก็ถึงวันที่พวกเขารอคอยเมืองคังคะเยอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดแม่ทัพชินและทหารได้ละทิ้งเมืองไปหมดแล้วเหลือแค่ชาวบ้านที่ถูกปล่อยให้ตายอยู่ที่นี่ สภาพบ้านเมืองที่เหลือแต่บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจนซอโดนได้เดินเข้ามาหาโทอูที่อยู่ในสภาพอิดโรยเป็นอย่างมาก เขาบอกว่าทุกคนกำลังจะข้ามแม่น้ำแต่ก็ต้องโดนคนของพระราชาเผาเรือเพื่อไม่ให้มีผู้ติดตามพระราชามาได้ พวกชาวบ้านจะต้องทำแพเพื่ออพยพข้ามแม่น้ำแต่แพก็ไม่อาจจะรับน้ำหนักคนมากมายขนาดนั้นได้ทำให้มีบางคนต้องตกแพและหนึ่งในนั้นก็คือแม่ของก๊กซูเธอได้จมน้ำตายไปแล้ว ส่วนองค์ชายที่ไม่มีขบวนคุ้มกันตามที่คาดหวังเอาไว้แม่ทัพชินและกองทัพไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วถ้าองค์ชายยังอยู่ที่เมืองแห่งนี้ต่อไปพวกญี่ปุ่นก็คงมาจัดการองค์ชายถึงเมืองนี้อย่างแน่นอนโทอูจึงเข้ามาบอกกับองค์ชายว่าพวกเขาหมดหน้าที่แล้วต่างฝ่ายต่างแยกย้ายพวกโทอูจะขอไปดูแลครอบครัวของตนกลับไปยังบ้านเกิดของตัวเองตอนนี้ไม่มีการทดสอบทหารตามที่พวกเขาได้หวังเอาไว้อีกต่อไป องค์ชายจึงได้ตัดสินใจให้พวกโทอูทำตามที่ตัวเองต้องการพอภารกิจของพวกโทอูได้จบสิ้นแล้ว พวกโทอูที่แยกตัวออกมาจากองค์ชายพวกเขากลับเห็นกองทัพของญี่ปุ่นกำลังเดินทัพตรงไปยังเมืองคังกะเยที่ตอนนี้องค์ชายและพวกชาวบ้านบางส่วนอยู่ที่นั่นโทอูผู้ที่ไม่อาจจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้เขาจึงได้ตัดสินใจจะกลับไปเตือนองค์ชายให้รีบหนีไปจากเมืองคังกะเย คนในกลุ่มของพวกเขาก็พยายามที่จะห้ามตอนนี้พวกเขาได้เป็นอิสระแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับพวกองค์ชายแล้วแต่ดูท่าทางโทอูเขายังดื้อรั้นจะกลับไปให้ได้โทอูจึงควบม้าเพื่อกลับไปยังเมืองคังกะเยส่วนทางด้านองค์ชายมีม้าเร็วจากพระราชาให้องค์ชายรีบออกไปจากเมืองคังกะเยตอนนี้กองทัพหมิงกำลังจัดทัพให้องค์ชายรีบไปสมทบอยู่ที่นั่น องค์ชายไม่อาจจะปล่อยให้ชาวบ้านเมืองคังกะเยไว้เพียงลำพังได้ตอนนี้เขากำลังจะทิ้งชาวบ้านตายเหมือนกับพ่อของเขาที่ทำในตอนนี้ จนโทอูเข้ามาในเมืองและบอกทุกคนไปว่า ตอนนี้พวกญี่ปุ่นได้ยกทัพมาทางนี้แล้วอีกไม่นานก็มาถึงที่นี่อย่างแน่นอน พวกขุนนางจึงให้องค์ชายรีบหนีไปจากเมืองนี้ทำตามที่พระราชาสั่ง องค์ชายกลับบอกว่าเขาไม่อาจจะละทิ้งชาวบ้านพวกนี้เพื่อหลอกความตายได้ ขุนนางที่ไม่ต้องการจะตายก็บอกว่าพวกชาวบ้านพวกนี้เยอะจนเกินไปที่ช่วยเหลือได้ เอาชีวิตขององค์ชายและขุนนางให้รอดแล้วค่อยกลับมาจัดการ โทอูจึงบอกว่ามีที่หนึ่งที่จะช่วยทุกคนได้มีป้อมปราการอยู่บนภูเขาไม่ไกลจากที่นี่ที่นั่นจะเป็นป้อมปราการที่ช่วยสู้กับพวกมันได้องค์ชายจึงได้ตัดสินใจจะให้ทุกคนไปอยู่ที่นั่นป้อมปราการด้านหลังจะมีหน้าผาสูงข้าศึกจะสามารถเข้าโจมตีได้เพียงด้านหน้าของป้อมปราการเท่านั้นทุกคนมาถึงก็เตรียมพร้อมที่จะสู้รบและพวกของโทอูก็กลับมาช่วยโทอูแต่ก๊กซูไม่ได้กลับมาพร้อมกับพวกเขาด้วยคนของโทอูพร้อมจะช่วยในการต่อสู้ในครั้งนี้ และขนาดนั้นทหารญี่ปุ่นก็มาถึงพวกมันตามไปล่าชาวบ้านฆ่าทุกคนโทอูเขาพยายามที่จะช่วยทุกคนให้รอดแต่เขาก็ไม่อาจจะช่วยทุกคนได้ และดักยีก็โดนปืนของพวกมันจนเธอได้เสียชีวิตทันทีนางรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ขององค์ชาย กองทัพญี่ปุ่นได้ปิดป้อมปราการรอเวลาที่จะเข้าโจมตีเท่านั้น พวกเขามั่นใจว่าจะสามารถตีป้อมปราการนี้แตกได้ในไม่ช้าโดยกำลังคนที่มากกว่าหลายเท่ายังไงก็สามารถยึดป้อมปราการนี้ได้แน่ ส่วนคนในป้อมปราการทุกคนต่างหวาดกลัวกับพวกญี่ปุ่นที่มีมากมายองค์ชายผู้ที่ไม่ได้สนใจในการทหารไม่ได้สนใจสงครามตอนนี้เขาไม่อาจนิ่งนอนใจได้แล้วจากเด็กไม่เอาไหนเขาได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากองค์ชายเริ่มฝึกในการยิงธนูเพื่อช่วยในการต่อสู้ในครั้งนี้พวกขุนนางก็ต้องการให้องค์ชายรีบหนีไปกับพวกเขาได้แล้วนี่คือคำสั่งของพระราชาให้ทิ้งทุกคนเอาชีวิตตัวเองให้รอดแต่องค์ชายได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่ทำอย่างพ่อของเขาด้วยเด็ดขาดเขาจะขอต่อสู้เพื่อประชาชนและธงมังกรของกษัตริย์ก็ได้ขึ้นเสานี่คือบ้านที่ทุกคนจะต้องปกป้องจากศัตรูที่กล้าเข้ามาลุกลานพวกเขา แม่ทัพญี่ปุ่นได้เห็นธงก็รู้เลยว่าพวกองค์ชายไม่มีทางยอมจำนนพวกเขาต้องการที่ต่อสู้ อย่างน้อยองค์ชายก็ยังกล้าหาญกว่าพ่อของตัวเองด้วยซ้ำ แม่ทัพจึงบอกว่าคนพวกนี้ยังอ่อนแอและยังมีจำนวนที่น้อยกว่าไม่ต้องมีกำลังเสริมแม่ทัพก็สามารถจัดการได้ จนมีนายทหารเข้ามารายงานว่ามีชายเกาหลีคนหนึ่งอาสาจะช่วยจับตัวขององค์ชาย และชายคนนั้นนั่นก็คือกกซูนั่นเองเขากับทรยศเพื่อนของตัวเองมาเข้าร่วมกับพวกญี่ปุ่น แม่ทัพจึงสั่งให้เตรียมพร้อมเข้าโจมตีพวกญี่ปุ่นมุ่งหน้าเข้าสู่ป้อมปราการ ส่วนทางด้านโทอูและทุกคนก็เตรียมพร้อมอาวุธพร้อมที่ทำศึกแล้วการโจมตีก็ได้เริ่มต้นขึ้น พวกโทอูก็ยิงธนูจัดการทหารญี่ปุ่นให้ได้มากที่สุดพวกญี่ปุ่นก็มีทั้งปืนทั้งธนูถล่มพวกเขาไม่ยั้งทหารญี่ปุ่นพยายามปีนกำแพงเข้ามาให้ได้ชาวบ้านก็พยายามปกป้องโดยใช้ก้อนหินโยนใส่พวกญี่ปุ่นการต่อสู้ที่กินเวลานานจนไปถึงเย็นและการโจมตีครั้งแรกของญี่ปุ่นก็ไม่อาจจะชนะพวกโทอูได้แม่ทัพญี่ปุ่นประมาทฝีมือของพวกเขามากจนเกินไป แต่ชาวบ้านก็มีการสูญเสียไม่น้อยถ้าการโจมตีของญี่ปุ่นครั้งต่อไปพวกเขาก็ไม่อาจจะต้านพวกมันได้อีกแล้ว จนเสียงของก๊กซูตะโกนบอกทุกคนในป้อมให้รีบยอมจำนนและให้องค์ชายออกมาจากป้อมได้แล้วแล้วทุกคนจะปลอดภัยพวกญี่ปุ่นต้องการแค่ตัวขององค์ชายเท่านั้นถ้ายังดื้อรั้นที่จะช่วยตัวองค์ชายทุกคนจะต้องตายกันหมด องค์ชายที่รู้ดีว่าพวกมันจะต้องฆ่าทุกคนแน่องค์ชายจึงได้ตัดสินใจเขาจะไปยอมมอบตัวกับพวกญี่ปุ่นเพื่อจะช่วยชาวบ้านทุกคน แต่โทอูเขาไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่ถึงองค์ชายจะไม่มอบตัวพวกมันก็จะฆ่าทุกคนที่นี่อยู่ดี ในสงครามไม่อาจจะเชื่อคำพูดของศัตรูได้ถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยให้ตัวเองมีชีวิตรอดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนจนมีคนเถื่อนและทหารอาสาแอบเข้ามาในช่องทางลับเขาจึงบอกว่าตอนนี้มีทหารอาสาเป็นร้อยอยู่ข้างนอกพร้อมที่จะเข้าต่อสู้ เส้นทางโพงที่พวกเขาเข้ามามันเล็กจนเกินไปที่จะให้ทุกคนหนีไปจากที่นี่ได้ทางที่จะหนีไปจากที่นี่นั่นก็คือประตูป้อมปราการ โทอูมองว่ามันอาจจะเป็นไปได้พวกเขาจะตีฝ่าพวกมันออกไปจากป้อมปราการนี้ให้ทหารอาสาที่อยู่ด้านนอกเข้าโจมตีเบี่ยงเบนความสนใจของพวกญี่ปุ่นพวกเขาจะหนีไปจากที่นี่ พวกโทอูจึงรีบสร้างรถเพื่อให้เด็กและคนเจ็บเข้าไปหลบซ่อนตัวและพวกเขาจะฝ่าพวกมันออกไปตรงไปยังแม่น้ำเพื่อจะข้ามไปจากที่นี่และเวลานั้นก็มาถึงทุกอย่างเตรียมพร้อมเริ่มการหลบหนี ประตูป้อมปราการถูกเปิดออกมา รถไฟพุ่งออกมาจากป้อมปราการทหารอาสายิงธนูโจมตีทหารญี่ปุ่นตอนนี้ทัพของญี่ปุ่นเริ่มสับสนแม่ทัพญี่ปุ่นจึงสั่งให้จัดกำลังตามไล่ล่าองค์ชายมาให้ได้ พวกองค์ชายสามารถหนีไปจากพวกญี่ปุ่นมาได้แต่ก็ต้องรีบหนีไปจากที่นี่ทหารญี่ปุ่นกำลังติดตามพวกเขามา และกกซูเขาก็ตัดสินใจจัดการฆ่าทหารญี่ปุ่นเพื่อจะช่วยทุกคนพวกโทอูถ้าปล่อยไปแบบนี้องค์ชายและชาวบ้านก็คงไม่รอดแน่ พวกเขาจะถ่วงเวลาพวกมันไว้ให้ให้องค์ชายรีบหนีไป พวกโทโอวิ่งเข้าหาศัตรูฆ่าทหารญี่ปุ่นให้ได้มากที่สุดแต่ด้วยกำลังของญี่ปุ่นที่มีมากพวกเขาก็ไม่อาจจะชนะได้ พวกโทอูยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้องค์ชายและชาวบ้านรอดพวกโทอูคือนักรบที่กล้าหาญถึงจะเป็นแค่ทหารตัวแทนพวกเขาก็ทำเต็มที่กับหน้าที่ของตนเองจนถึงวาระสุดท้าย ส่วนตัวขององค์ชายก็รอดตายไปได้จนเขาเดินทางมาถึงค่ายของแม่ทัพชินแม่ทัพชินดีใจที่องค์ชายมาหาพวกเขาเจอและนี่จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารทุกคนในการต่อสู้กับพวกญี่ปุ่น กลุ่มผู้ลี้ภัยบนภูเขาคือประชาชนกลุ่มที่สนับสนุนองค์ชายกวังแฮให้ลุกขึ้นมาต่อต้านผู้ลุกลาน องค์ชายกวังแฮกลายเป็นแรงผลักดันให้ขับไล่ศัตรูออกไป แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ